เอาล่ะ ไม่ได้คิวใครเลยเกมเนี้ยคือแบบเดินเล่นเฉยๆครับ เอ้ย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  reflex ไปรุ่นครับ reflex ไปรุ่นครับนี่เป็นไงไอ้น้องเป็นไงไอ้น้องได้ฆ่าคนละเว้ยเก็บช็อตตึงๆไปเลยครับพี่ ก็โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมในเกม ROV นั่นเองนะครับผมวันนี้พบกับผมใน part ที่ 10 กันแล้วนะครับผม ตั้งแต่ทำมาก็ นั่นแหละไม่เคยมีแบบว่า อัดเสียงคลิปและภาคแบบนี้เลยในเกม ROV นะ part ที่แล้วที่ทำก็เป็นที่กลับมาทำล่าสุดก็เป็นไฮไลท์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพูดละ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จะมารับ skin เบฟฟรีๆกันดีกว่านะครับผม ผมอุตส่าห์กั้นใจรอในการทำคลิปมากนะเพราะที่จริงผมได้นานแล้ว มา กิจกรรมผมวันที่5 ธันวาเนาะโอเค แล้วก่อนจะไปรับเล่นนกอ้วนก่อนดีกว่าผมไม่เล่นนกอ้วนเลยนะมา เล่นนกอ้วนกันดีกว่าเล่นนกอ้วนกันดีกว่าครับผม ผมขออนุญาตใช้บัตรคูณ2ก่อนนะใช้บัตรคูณ2แล้วก็ป้องกันไปเลยแล้วกันมาเริ่ม Let's go ครับผมมา จะมาดูกันว่า เราจะได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามัน คะแนนมันตันแล้วล่ะ ได้สัก 20,000 อะไรเงี้ยแล้วเขาได้สัก 20,000 อะไรเงี้ยก่อนจะไปรับ skin พี่เอก แต่ว่าระหว่างลมนี่ห้ามตายนะนี่ถ้าตายนี่จบเลยนะ ห้ามโดนนะโดนได้แค่ครั้งเดียวนะเพราะว่าอีกครั้งเราจะตุยนะทุกคนอยากได้สักแบบราคาคะแนนสักหลักหมื่นก่อนนะทุกคนเพราะว่าแล้วไม่เสียดายเว้ยถ้ามันเสียดายนี่จบเลยนะ นั่นมันเสียดายมากๆเลย ผมต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะใช้เวลานานอยู่หรอกแต่ว่าไม่เป็นไรได้คนละต่อเร่ง speed ก็ได้ เฮ้ยเอาอย่างตึงครับพี่แต่มันต้องหลักหมื่นเลยนะถ้าไม่หลักหมื่นมันก็ยาก น่าจะกินเวลาคลิปพอสมควรแหละไม่นานเลยเนี่ยแต่นั่นแหละเพื่อพี่เอกเราทำได้ครับผม เพื่อพี่เอกเราทำได้อยู่แล้วครับแบบนี้ชิวๆสบายๆครับผม เรื่องแค่นี้ทำไมฉันจะทำไม่ได้ 20,000ต้องเข้าแล้วไหม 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 เฮ้ยมีตกนะมีตกนะเนี่ยมันตั้งใจเจอนะให้ตก ผมทำผมเพื่อนผมก็เป็นนะเรื่องกระตุกเนี่ยงงมากแม่ทำไมกระตุกอย่างนี้ 4,000แล้วนะน้อง 4,000แล้วนะน้อง 4,000แล้วนะ 4,000แล้วนะน้องเห็นไหมนะว่า 4,000แล้วนะครับน้อง จะ 5,000แล้วจะ 5,000แล้วเอ้ยใจเย็น ถ้าได้ 10,000 จะขึ้น 20,000 ไงทุกคนแต่ห้ามตุ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว 10,200 ว่ะ วายตายละโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเครับ skin เบรกครับทุกคนนะวันนี้เราจะมารับ skin เบรกกันนะฮะ พวกเต่าผมเยอะแล้วนะมา เราจะเดินเลยนะกันนะครับผม 1 9ไป 2 9 1 2 4 9 1 2 3 4 อีก9 3 9 1 2 3สุดท้ายครับทุกคน 6 9เลย1 2นี่ แต่ดำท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 ำนี่ครับ skin พี่เอก HEARTROCKER ครับผม ยังตึงกันเลยทีเดียวครับผม เราได้แล้วไปมาใหม่เนี่ย เราได้แล้วทุกคน ขออนุญาตซื้อนะครับผม ฟิลไปเลยซื้อฮีโร่ครับ เรียบร้อยครับผม ได้แล้วครับผมกับฮีโร่ตัวนี้ เราจะใช้ skin พี่เอก HEARTROCKER กันดีกว่าครับผม ผมมี skin จ็อกเกอร์นะแบบอ๋อมีตอนไหนวะ นี่ครับผม ทางที่ดีคือทางตรงครับน้อง อย่างนี้สุดแข็งขังสุดคลาสสิก แล้วกดนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร กดนี้ก็ได้ เริ่มกันเลยแล้วกันครับผม นี่มันถึงจะขึ้น อันนั้นมันหายากไงชาย มาทุกคนเริ่มกันเลยฮะ เนี่ย carry คุณภาพผมนะนี่เรียบร้อย skin พี่เอกมาพร้อม HEARTROCKER ผมยังไม่ทำแบบเปิดตัวนะ ผมยังไม่โหลด แต่ว่าผมจะโหลดในนี้ ต้องที่ double burn damage อันนี้แล้วกัน เอาอันแรกไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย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 คุณพี่จะแย่งเล่นกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมอุตส่าห์ให้เล่นป่านะ วันนี้ผมจะเป็น carry คุณภาพนะเนี่ย carry คุณภาพครับ วันนี้ผมเป็น carry โอ้คือไม่ไป sup นะพี่ โอ้ยหย่อน ทีมต้องการ support ฉันเล่น support ไม่ได้ เอ้ยน้องอลิสมา อลิสโอ้ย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 ฮะบัตไปเล่นบนสมเหตุสมผลอยู่หรอมั้ง
A few moments later.
ลุยครับผม ไปครับลุยครับ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเล่นนะ อย่าด่าผมนะคอมเมนต์อย่าด่าผมนะ ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่เคยเล่นนะ ลุยช่วยด้วยแต่เช้าเลย คือจะฝักอะไรของเขาอะ ยิ่งอะไรอ่ะ ยิ่งอะไรเออฟิวได้ยินเสียงเพลงด้วยนะ แต่ว่าเรายังไม่ตั้งใจฟัง เห็นมันส้มจังวะพี่นะ Find the home ดันป้อมดีกว่าครับเราดันป้อมกันดีกว่าดันป้อมมาดันป้อมมา อุ้ยออกดีกว่าเดี๋ยวโดนตี เอ้ยเล่นไม่เป็นไม่เล่นไม่เป็น อุ้ยน้องบัสเราอย่างตึงเลยโอ้เขาของข้างๆเขาก็มีอารินนี่ว่าลืม ไฟนะโฮมยิงคลิปตึงๆ ยิงคลิปตึงๆไปดี แตกถึงครับ เอ๊ะเหมือนผมจะเล่นไม่ถนัดนะรอสักครู่นะฮะ เนียนสลอยป้อมตึงๆไปดีน้อง เออแต่แตก นิดเดียวป้อมจะแตกอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย แต่กูดันป้อมมาก็ได้กูแตก ป้อมแตก เศร้าจุงเบย เชดอย่างตึงพี่ อุ้ยเลนกลางมาแล้วเขินจังเลยอ่ะ ไปลุยไปดิแบบตึงอ่ะอย่างตึงครับพี่อย่างตึงอย่างตึง โอ้ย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 ขอโทษขอโทษหิวคิวโพดหิวคิวโพด ขอโทษที่หิวคิวนะฮะ เอาล่ะ ไม่ได้คิวใครเลยเกมเนี้ยคือแบบเดินเล่นเฉยๆอ่ะ เอ้ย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  reflex วัยรุ่นครับ reflex วัยรุ่นครับนี่เป็นไงไอ้น้องเป็นไงไอ้น้องได้ฆ่าคนละเว้ยเก็บช็อตตึงๆไปเลยครับพี่ เก็บช็อตตึงๆไปดีน้อง ขออนุญาตดันป้อมครับฟู ไม่มีใครอยู่กันดันเลยละกัน ไม่มีใครอยู่กันดันเลยละกันเฮ้ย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 มันมาว่ะ นี่ครับน้องนี่ครับนี่นี่เอ้ยเอ้ยนิดเดียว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 ไม่เอ้ยนิดเดียวเอ้ยได้แลกกันแลกกันนี่นี่ นี่ step พี่เอก carry อย่างตึงเลยน้อง carry คุณภาพ ทำไมเหลือกูคนเดียววะดันป้อมพี่ดันป้อมเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น สวยสวยนี่จบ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 ไม่กูว่าจบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จบเรียบร้อยครับทุกคนกับ เกมแรกของวันเลยนะครับผมนี่คือเกมแรกของวันด้วยนะเป็นอาคลิปและเกมแรกของวันด้วยแล้วกันนะผมกับ พี่เอกของเรานะครับผมนี่ HEARTROCKER ของเราอย่างตึงครับผม และนี่คือ carry คุณภาพของเรานะครับผมครับผมมาแล้วครับผมถึงสกอร์เราจะกำแต่ว่าเราฝึกเล่นนะเราฝึกเล่นครั้งแรกครับผม นี่ได้ประกาศพี่เอกมาแล้วนะทุกคนอย่างตึง ที่เหลือก็อาจจะแบบยังไม่เท่าไหร่เนาะโอเคครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่ใน part หน้าของ part หน้าจะเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะ part หน้าจะมาดูว่าผมจัด rune ยังไงอะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมจะ ตั้งใจมาเล่นละตั้งใจเล่นพี่เอกของเราแหละ เราจะทิ้งลูกสาวเราสักครู่นะสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นลูกสาวเราใหม่เพราะเรายังดันลูกสาวไม่ถึง ยังไม่จบแบบยังไม่ตันโล่ม่วงเลยนะ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมก็มาใน part หน้าครับ